ทำความรู้จักไฮโซณัย ประณัย พรประภา สามีของนางเอกสาวแต้วณฐพร หนุ่มตี๋ทายาทนักธุรกิจพันล้าน มาทำความรู้จักประวัติของไฮโซหนุ่มคนนี้กัน ว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไฮโซณัย ประณัย เกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี เป็นบุตรชายของคุณพินิจและคุณกีรติการพรประภา มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน ได้แก่ไฮโซพกประธานวง ไฮโซเอ็มประธานพร ไฮโซณัย ประณัย และไฮโซเช้าประคุณ ไฮโซณัย ประณัย เป็นทายาทรุ่นที่สาม ของครอบครัวพรประภา ผู้ก่อตั้งกลุ่มสยามกลการ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์นิสสันในประเทศไทย ด้านการศึกษา ไฮโซณัย จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบางกอกพัฒนา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น บทบาทด้านธุรกิจที่ไฮโซณัยบริหารอยู่นั้น เขาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแอทสยามจำกัด บริหารธุรกิจโรงแรมสยามแอทสยาม นอกจากนั้นยังบริหารบริษัทสยามเอสแบนจำกัด บริษัทให้บริการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีรถยนต์ รวมถึงบริษัทด้านซอฟต์แวร์ไอทีอีกสองแห่ง และมีธุรกิจร้านอาหารชื่อว่าไทม์อีกด้วยนั่นเองครับ ด้านความรักก่อนหน้านี้ไฮโซณัยเคยคบหาดูใจกับดาราสาวชื่อดังวุ้นเส้นวิริฒิพาเป็นเวลานานถึงสามปี ก่อนจะเลิกลากันไปในปี หกสอง โดยทั้งคู่นั้นจบกันด้วยดี ซึ่งสาววุ้นเส้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเหมาะจะเป็นเพื่อนมากกว่า ไม่มีปัญหาเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง เส้นทางความรักกับแต้วณฐพร ความรักระหว่างไฮโซณัยและแต้วนั้นเริ่มต้นในช่วงปี หกสาม โดยมีการคาดการณ์ว่าทั้งคู่นั้นรู้จักกันจากงานแต่งของมิวนิษฐาและไฮโซเซน ซึ่งแต้วเองนั้นก็ทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว ในขณะที่ไฮโซณัยนั้นเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว โดยทั้งคู่นั้นมักจะแชร์ภาพและเรื่องราวความประทับใจร่วมกันผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นการดินเนอร์สุดหรู การไปเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ หรือการเข้าร่วมงานสำคัญของครอบครัว ซึ่งตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา ความรักของทั้งสองนั้นได้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ต่อมาในช่วงเดือนกรกฎาคมปี หกเจ็ด ไฮโซณัยได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต้วแต่งงาน และข่าวการมั่นของทั้งสองก็สร้างความยินดีให้กับแฟนคลับและคนใกล้ชิดกันอย่างล้นหลาม และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต้วและไฮโซณัยก็ได้ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่น บรรยากาศภายในงานนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง มีครอบครัวและเพื่อนสนิทเข้ามาร่วมเฉลิมฉลอง ความรักของทั้งสองคนเป็นตัวอย่างของความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม